ต้องบอกเอิม สวัสดีครับ หืม สวัสดีสวัสดีครับผม ดีฮะ ดีครับมาร์ค สวัสดีโอ สวัสดีสี่พันคนสี่พัน <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยครับผม อยากจะมาถามเฉยๆว่า เอ็ม วี วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ ชอบกันไหมเอ่ย รักพี่มาร์คค่ะกิดมาอีกอะ รักเก่ง รักเก่งนะเรา สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยากจะมาถามเฉยๆว่า เอ็ม วี วันนี้เป็นยังไงบ้าง ชอบกันไหมเอ่ย ไม่มีใครตอบเลย <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไลฟ์ประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีเหมือนเดิมเนี่ยฮะ มาวันละนิดจิตแจ่มใส ครับผม ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยไม่ไม่ประมาณหนึ่งนาทีละ ไม่มีใครคุยกับผมเลยนะฮะ <laughs> คุยคนเดียวมาตั้งนาน ชอบขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะ
วันนี้เปิดไฟให้นะ
ใช่ วันนี้เปิดเปิดไฟให้ ถือว่า แทนคำขอบคุณที่พี่ๆแฟนคลับ ช่วยๆกันปั่นวิวเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ชอบมากปั่นวิวอยู่นะ ขอบคุณครับ ทำอะไรกันอยู่เอ่ยช่วงนี้
ห้าพันเลยเหรอ
ใช่ วี แอล วี อาร์ จ้า <coughs> เอ็ม วี ดีมากชอบมากค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมีเดินสายโปรโมทใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ จะมีเดินสายโปรโมทเร็วๆนี้ก็ตารางน่าปล่อยปล่อยไปแล้วเนาะ
ปล่อยเลย
ตารางปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากฟังผมร้องสด นะฮะ เบิ่ม เบิ่มเกิน ใครสำหรับใครที่อยากฟังผมร้องสดนะฮะ ก็ รอต่อไป <laughs> รอต่อไปนะฮะ
มีโอกาสได้ฟัง
ใช่ ถ้ามีโอกาสได้ฟังก็จะมาร้องให้ฟังนะครับ เบอร์รักสองมีกี่ อี พี มีสิบสอง สิบสอง อี พี ฮะ เปิดฟังวนมา <coughs> เปิดฟังวนมาตั้งแต่ เอ็ม วี ออก ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ รัก ขอบคุณมากครับผม รักเหมือนกันนะจ๊ะ แค่ไหนเขาเขาจะรักครับ นั่นสิฮะ แค่ไหนเขาเขาจะรัก ที่ทำให้ทุกวันนี้แค่ไหนเขาเขาก็ไม่รักครับ สวัสดีครับ คนในคลิปก็คือ น่ารัก หลงหาทางออกไม่เจอ โอ้โห ขอบคุณครับผม
ไม่มีใครคุยเรื่อง เอ็ม วี เลยเหรอ
ก็คุยเรื่องเอ็มวีนี่ไง ชอบมากคือดีไม่ไหว ขอบคุณครับ ก็ตั้งใจทำ ตั้งใจเพื่อทุกๆคนนะครับ Love you มากๆ ขอบคุณครับ Love you too ฮะ
คือมาร์กไลฟ์สองอาทิตย์ติดแล้วนะ
ใช่
ทุกวันศุกร์
ใช่ สรุปเราลงตารางว่าเราจะมาไลฟ์ทุกวันทุกวันศุกร์ไม่ใช่นะ <laughs> สวัสดีครับ เอ็ม วี คือหลงพี่มาร์คมาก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  ขอบคุณครับ หลงพี่ต้องหาทางออกให้ให้เจอด้วยนะ เขินพี่มาร์คอะไรเงี้ย ฟังเพลงทุกวันเลยค่ะ ชอบ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็มี เอ็ม วี เอ็ม วี แล้ว เพิ่งปล่อย ก็ฝาก ติดตามด้วยนะฮะ กินข้าวหรือยังยังเลยครับ เพิ่งทำภารกิจเสร็จฮะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้า Where are you going? Go back home ครับ เป็นแฟนคลับ เป็นแฟนเพลงพี่มาร์คครับ จ้า บูบูมาบูมา เป็นแฟนเพลงพี่มาร์คครับ วันนี้ผมเห็นคุณ cover เพลงผมอยู่นี่ครับ
ปูฟังเพลงนี้ ฟังเพลงนี้
อ่าฮะ
ดู เอ็ม วี หรือยัง
ไลฟ์บ่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสจะมาไลฟ์เรื่อยๆครับผม ถ้ามีเวลานะฮะ ช่วงแต่ว่าช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับ Are you tired? ใช่ฮะ very very tired เลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะฮะทุกคน ขอบคุณสำหรับเพลง ขอบคุณสำหรับยอดวิว ทุกยอดวิวเลยนะฮะ ทั้ง อ่า Official Audio ทั้ง Official Teaser แล้วก็ Official เอ็ม วี นะครับผม Music Video ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ฟังครับ แล้วตอนนี้เพลงเราลงอ่าทุกๆ Live Streaming แล้วนะฮะ ก็คือมีทั้ง Joox ทั้ง Spotify ทั้ง Apple Music แล้วก็เรียกว่าเกือบทุกแอปพลิเคชันเลยดีกว่านะครับ ก็อะไรนะฮะ ฮะ ทีมงาน อ๋อ ฮะ
ทีมงานโปรเจกต์
อ๋อ แล้วก็ฝากสำหรับทีมงานอ่า Shy on Trees ใช่ไหม Shy on Tree ด้วยนะครับ เวอร์ชันนี้เขาดีมาก ฝากขายของด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับหลับฝันดีนะทุกคน เจอกันนะครับ ผมคนเดียวก็ห้าแสนวิวแล้ว เวอร์ไป ว่าสั้น เจอกันครับ รักทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ